สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่มุกแล้วนะคะ ในช่อง Mookie Moon Girl ค่ะ วันนี้จะเป็นคลิป Random นะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้เนาะ Their tough feelings อะไรที่เขาเก็บอยู่ในใจจนจุกอก แต่ไม่ยอมพูด อ่ะ มาดูนะคะ เป็นยังไงบ้างเนาะนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Random หรือ Pick a Card นะคะ เป็น General Reading อาจจะใช่ หรือไม่ใช่ก็ได้นะคะ ถ้าหากฟังแล้วรู้สึกว่าดีต่อใจก็รับเอาพลังงานดีๆไปเนาะ ไม่ใช่ ไม่ดีต่อใจ รู้สึกว่านี่ไม่ใช่เรื่องของฉัน ไม่เป็นไรค่ะนะคะ ทิ้งไว้ตรงนี้เนาะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ กดดันใดๆทั้งสิ้นเนาะ อ่ะมาดูนะคะ อะไรที่เขาเก็บอยู่ในใจจนจุกอกเนี่ย แต่ไม่ยอมพูดเนี่ย มีอะไรจ๊ะ เขาเหงา Alone in the world เขารู้สึกว่า มันตอนเนี้ยต้องอยู่ตามลำพังเพียงคนเดียวในโลกใบนี้ไม่มีคนเข้าใจนะคะ เหมือนแบบถูกทิ้งนะคะ แต่อาจจะทำแบบว่า เออ โอเค ฉันอยู่ได้ ฉันไม่เป็นไรหรอก แต่จริงๆแล้ว เบื้องลึกเบื้องหลังนี่คือแบบเหงาอะ เหงา เหงา เหงาจะแย่อยู่แล้วนะคะ อืม แต่พูดไม่ได้ไง เสียฟอร์ม อ่ะ Songs are speaking to me ใครบางคน อาจจะมีเพลงพิเศษของกันและกันนะคะ เคยร้องเพลงด้วยกัน เคยส่งเพลงให้กัน แล้วบางทีเนี่ย เวลาที่เขาได้ยินบทเพลงเราเนี่ย เขาก็อาจจะรู้สึกแบบ คิดถึงคุณและในวันเนี้ย ถ้าบางคนบางกรณี ความสัมพันธ์ไม่เหมือนเดิมนะคะ ยิ่งได้ยินเสียงเพลงอ่ะ ยิ่งเป็นการตอกย้ำว่าวันเนี้ยที่ไม่มีคุณน่ะ เหงาเหงาเหงาขนาดไหน อืม เหงาจนจุกอกจ้ะ แล้วยังไงอีกจ้า ไอ้ที่จุกอกอยู่เนี่ยนะ มันมีความร้อนร้อนรุ่มรุ่มไฟไฟไฟ นะคะ คือบางคนนะฮะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มัน จบไปแล้ว เผาไปแล้ว มอดไหม้ไปแล้ว สู่ขิตไปแล้วนะคะ แต่ สิ่งที่เขารู้สึกรุมรุมร้อนร้อนในใจนี่คือเขาอยากจะ rebirth นะคะ ฟื้นคืนชีพ เกิดใหม่อีกครั้งนะคะ มันเหงาไง เหงา อืม แบบ อยากที่จะกลับ มามีชีวิตชีวา นะคะ อืม อยากที่จะฟื้นคืนชีพจากกองเถ้าถ่าน นะคะ ว่าฉันยังไม่ตายนะ ฉันอยู่ตรงนี้ ฉันจะกลับมาหาเธอ อืม แล้วยังไงจ๊ะ Every time I've been in the places of us, I almost die thinking of you เมื่อกี้ก็พูดไปแล้ว ฉันยังไม่ตายนะ ฉันจะกลับมาหาเธอ เมื่อกี้เพิ่งพูดอยู่หยกๆ เขาบอกว่าทุกครั้งที่เขาไปในที่ที่คุณกับเขาเนี่ยเคยไปด้วยกันนะคะ เขาแทบจะ ตายเพราะคิดถึงคุณจะแย่อยู่แล้วเนาะ บางคนนะคะ อาจจะเคยใช้เวลาดีๆร่วมกัน และคุณอาจจะเป็นคนที่เดิน ออกจากจุดนั้นหรือที่ตรงนั้น แต่เขาอาจจะยังอยู่กับที่เดิม นะคะ ฉะนั้นคนที่อยู่ที่เดิมเนี่ย ไปเดินไปไหนมาไหนก็แบบ ก็เห็นภาพเดิมๆอ่ะ เออ แต่เพียงแต่ว่าคนข้างกายอ่ะไม่เหมือนเดิม เพราะคุณเดินออกมาจากตรงนั้น คุณคุณน่ะรอด <laughs> เขาน่ะไม่รอด เพราะเขาอยู่ที่ตรงนั้นน่ะ เหมือนแบบว่าใครที่ยังอยู่ที่เดิมอ่ะ จะสะเทือนกว่านะคะ หรือถ้าไม่เคย ไม่เคยแบบไปที่ที่แบบว่าใช้เวลาร่วมกันอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นแบบว่า ได้เห็นภาพหรือเห็นเรื่องราวที่เราอาจจะเคยสื่อสารกันนะคะ หรืออาจจะเคยพูดถึงสถานที่ที่ เราเคยมีความสนใจร่วมกันเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่ามีภาพสถานที่เหล่านั้นอ่ะ มันมันเวียนกลับขึ้นมาให้เขาได้เห็นน่ะ เขาก็รู้สึกคิดถึงในสิ่งที่เขากับคุณน่ะ อาจจะเคยสื่อสารหรือเคยพูดคุยกันนะนะคะ สมมติว่าคุณกับเขาอาจจะเคยพูดว่าเออเราอยากจะไปที่นี่ด้วยกันเนาะอะไรเงี้ย แล้วในวันนี้มันไม่เหมือนเดิมอะค่ะ แล้ว บังเอิญ เขาอาจจะทำนู่นทำนี้แล้วแบบว่าหน้าฟีดโชว์ขึ้นมาถึงสถานที่ที่แบบว่าคุณกับเขาเคยพูดถึงกันน่ะ เขารู้สึกว่าเออคิดถึงคุณน่ะจะแย่ ถ้าจะตายอยู่แล้ว อืม จุกอก อ่ะ แล้วยังไงต่อ เขาน่ะนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้อ่ะ เขาไม่รู้หรอกว่าเรื่องของคุณกับเขาเนี่ย มันจะเป็นไปยังไงในอนาคต แต่เขาก็อยากจะค่อยๆก้าวเดินนะคะ ถึงอาจจะกลัวบ้าง แต่เขาก็อยากจะให้คุณรู้ว่า เขายังอยากที่จะเดินไปนะ ถึงแม้ปลายจุดหมายปลายทางระหว่างคุณกับเขาเนี่ย หนทางข้างหน้าเป็นยังไงไม่รู้หรอก แต่ก็อยากที่จะลองเดินอีกครั้ง ลองเสี่ยงอีกครั้งนะคะ แบบอารมณ์แบบว่าเหมือนเด็กๆที่แบบว่า ไม่กลัว เออ อยากที่จะลอง เพราะเด็กจะมีสายตาของการที่แบบว่า ความที่แบบว่า ความที่อยากค้นคว้า ความที่อยากจะค้นหา ความที่แบบว่าสายตาของการที่อยากจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ โดยที่ปราศจากความกลัวนะคะ อืม มันมีอารมณ์ที่แบบว่า อยากที่จะลองเดินเข้ามาอีกครั้งหรือกลับมาเริ่มต้นอีกครั้งนะคะ แต่เก็บนะคะ เออ เก็บไว้ให้มันแน่นอยู่ในอกก่อนนะ อืม แล้วยังไงจ๊ะ When I'm with you, I don't wanna have any clothes on my body. อุ๊ย อันนี้ไม่ได้อ่าน สิบแปด บวกนะคะ แต่ไอ้ที่เขาเก็บอยู่เนี่ยนะคะ จนจุกอกเนี่ย แต่ไม่ยอม ไม่ยอมให้คุณรู้เนี่ย เขาบอกว่าเวลาที่เขาอยู่กับคุณเนี่ย เขาน่ะไม่อยากจะมีเสื้อผ้าติดกายเลยนะคะ ไม่ ไม่ได้แบบว่าอารมณ์แบบนั่นนะ แต่มันเหมือนเขาแบบว่า เขาอยากจะถ่ายทอดความรู้สึกนะคะ อบอุ่นนะคะ ได้สัมผัสถึงกายของกันและกันนะคะ ความอบอุ่นจากร่างกายของกันและกัน อืม นะคะ มันเป็นการที่เชื่อมต่อในเรื่องราวของความรัก ความสัมพันธ์นะคะ อาจจะอยากแบบว่าได้ยินเสียง เสียงหัวใจกันแบบ โดยที่ไม่ต้องมีเสื้อผ้าอาภรณ์มาปิดบังด้วยนะคะ และอีกในหนึ่ง ก็คือคำว่าปลดเปลื้องอ่ะ มันอาจจะเป็นการที่อยากจะเคลียร์บางอย่างนะคะ ออกมาให้คุณได้รับรู้ โดยที่ไม่ต้องมาแบบปิดบังซ่อนเร้นอะไรแล้วอะค่ะ เนาะ เราไม่ได้อ่านแบบ สิบแปด บวกนะคะ เพราะนี่ไม่ใช่คลิป สิบแปด บวก อะไรยังไงอีกจ๊ะ อะไรที่เขาเก็บอยู่ในใจจนจุกอกแต่ไม่ ให้ไม่ยอมพูดให้คุณรู้เนาะ คือตอนนี้เขาพยายามข่มใจมากขนาดไหนนะคะ พยายามทำจิตทำใจให้สงบ mindfulness เนาะ เพื่อเป็นการข่มความกังวล ข่มความร้อนรุ่มในหัวใจที่ตอนนี้มันอาจจะทำงานแบบหนักมากอะค่ะ อืม สำหรับเขามันยากนะ ที่เขาจะแบบว่าทำจิตทำใจให้มันสงบลงได้ขนาดเนี้ย ต้องสู้กับอารมณ์ต่างๆนานามากมายนะคะ ต้องบางคน นะคะ อาจจะใช้ในเรื่องของ การเรียนรู้ในเรื่องของการพัฒนาจิตวิญญาณ หรือ spiritual ด้วยนะ ที่ทำให้เขาอะค่ะ ได้เรียนรู้ที่จะแบบว่าจัดการกับ จิตใจของตัวเองนะคะ ในการที่ข่มจิตข่มใจด้วยเนาะ ไม่งั้นคงไม่สามารถสงบได้ เพราะว่ามันมีความรุ่มร้อนในนี้เกิดขึ้นค่ะ ก็ใน Phoenix Rising อะที่เบิร์นขึ้นมา <laughs> และ Don't walk away from me อันนี้จุกอกสุดๆ อย่าเดินไปจากชีวิตฉันนะนะคะ from me เครื่องหมายตกใจสามอัน อารมณ์ shouting อะค่ะ เหมือนตะโกน อย่า อย่าออกไปจากชีวิตฉันนะ เนี่ย ที่เก็บอยู่ในใจจนจุกอกเนี่ยจริงๆอยากจะตะโกน อยากจะระเบิดออกมาแล้ว เพราะกลัวว่าคุณจะเดินออกจากชีวิตเขาไปค่ะ นะคะ บางคนอาจจะมีสาย เบาๆด้วยนะคะ หรือเขารู้สึกว่าคุณอาจจะมีการได้เรียนรู้ทำความรู้จักคนใหม่ๆด้วยหรือเปล่า จิตสัมผัสก็มา อ่ะ เขาอยากที่จะเสี่ยงอีกครั้งค่ะนะคะ ลงสนามพนันขันต่อก็มา ไม่กลัวที่จะเสีย เพราะถ้าไม่ทำอะเสียแน่ๆ ถ้าไม่ทำอะไรอะเสียแน่ๆค่ะ ก็อยากที่จะลองเสี่ยงอีกครั้งนะคะ และตอนนี้คุณไม่รู้ว่าเขาพยายามที่จะแบบว่า make money ขนาดไหน เพื่อให้เขามีความมั่นคงในเรื่องของการเงิน เพื่อเป็นการแพลนชีวิตในอนาคตนะคะ อืม คุณน่ะ ถึงแม้ว่าคุณกับเขาอาจจะมีด้านเข้าใจกันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้าง หรือห่างเหินกันแบบไม่น่ารัก แต่เขาอะ ก็อยากให้คุณรู้ว่าคุณน่ะ ยังน่ารักสำหรับเขา หรือคุณน่ารักเหลือเกิน และไอ้ความน่ารักของคุณเนี่ยนะ เขาก็กลัวเหมือนกันนะ ว่าจะมีคนน่ะมาเห็นความน่ารักของคุณด้วย คุณกลัวว่าคุณน่ะจะไม่ได้น่ารักสำหรับเขาคนเดียวค่ะ นะคะ และตอนนี้ เขาทำงานหนักมากนะคะ คืออาจจะเอา เอา เอาความ รู้สึกต่างๆเนี่ย หรือ ไปลงที่งาน หรือพยายามทำงานหนักเพื่อที่จะข่ม ความกังวลอารมณ์ต่างๆเนี่ย ทุ่มให้กับงาน ทำเป็นบ้าเป็นหลังนะคะ เออ เมื่อกี้บอกไปแล้วด้วยพยายามสร้างงาน สร้างเงิน สร้างอาชีพด้วยนะคะ และเขารู้นะคะ ว่าในความสัมพันธ์เนี่ยนะ มันไม่ใช่งานง่ายสำหรับเขาค่ะ ที่เขาจะกลับมาทำให้ดีขึ้น มันเป็นงานยากนะคะ แต่เขาก็อยากที่จะทำให้ได้ นะคะ เพื่อรอผลลัพธ์ ที่จะประสบความสำเร็จ อืม บางทีทำงานหนักจนแบบ อาจบางคนอาจจะแบบว่าทำงานหนักจนแบบใจเต้นแรงแบบวิววิววิวหรือแบบเหมือนอารมณ์ที่เราเหนื่อยมากๆค่ะ มันอาจจะมีในเรื่องของภาวะหัวใจที่มันแบบเต้นแรงอะไรอย่างนี้ด้วยนะบางคนนะนะคะเขาอาจจะมีเรื่องของหัวใจเข้ามาเกี่ยว เป็นอาการทางกายอะค่ะ อะ อะไรที่ เก็บ จนจุกอกของเขา I always think of our old days นะคะ เขาคิดถึง ถ้าคุณคิดว่าตอนนี้เขาไม่ได้คิดถึงคุณ หรือ ลืมเรื่องคุณไปแล้วแหละ อืม ก็บอกว่าเขาคิดถึงวันเก่าๆของคุณกับเขาอยู่เสมอเลยนะ หรือถ้าอาจจะยังไม่เคยได้ใช้เวลาร่วมกัน ก็อาจจะคิดถึง ก็อาจจะไปแบบไล่ดูแบบแชทเก่าๆอะค่ะนะคะ และคิดถึงตอนที่คุยกันดีๆนะคะ หรือภาพเก่าๆเนี่ยมัน flashback ขึ้นมาในความรู้สึกในหัวเขาอยู่บ่อยๆ เนาะ พอ flashback เต็มหัว ก็เข้ามาส่งผลถึงใจ <laughs> จนจุกไปหมดนะคะ อืม เขาเมื่อกี้บอกตั้งแต่แรกเรื่องของบทเพลง อันนี้เพลงใหม่อีกรอบค่ะ ซิง คุณรู้ไหมว่าเวลาที่เขาได้ยินเสียงเพลงที่คุณกับเขาอาจจะเคยมีบทเพลงที่ฟังร่วมกันเนี่ย เออ เขาคิดถึงคุณขนาดไหนอะ แล้วยิ่งตอกย้ำในวันที่ไม่มีคุณว่าเขาเหงาขนาดไหนนะคะ เนี่ยมันมีฟีลที่เขาอยากจะ reach นะคะ เข้าหาคุณนะคะ แบบ ต้องคว้ามาให้ได้อะ ถ้าไม่คว้ามาเนี่ยต้องโดนคนอื่นคว้าไปแน่ๆเลยนะคะ เพื่อให้คุณกับเขายังมีกันและกันในชีวิตเนาะ have นะคะ ยังอยากมี นะคะ ยังอยากมีในชีวิต และคุณคงไม่รู้หรอกว่าเขาอะพยายาม จริงๆอะมันมีความร้อนรุ่มในหัวใจเขาอยู่ เขาพยายามแค่ไหนที่แบบว่าทำให้ตัวเองแบบเย็นนะคะ ทำใจให้มันเย็นสงบสงบข่มความร้อนรุ่มในใจ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณน่ะ ก็เย็นชากับเขาเหลือเกินนะ เออ จนเขาเองก็รู้สึกว่า มัน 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 มันเย็นยะเยือกอะค่ะ เมื่อสัมผัสได้ถึงความเย็นชาของคุณ ซึ่งแต่ก่อนคุณอาจจะไม่ได้เย็นชาขนาดนี้เนาะ แต่ก่อนคุณอาจจะเป็นคนที่ ที่อบอุ่นนะคะ แล้วคอยดูแลความรู้สึกของเขามาโดยตลอด อืม พอโดนมั่งก็เลยจุก เออ ตอนเนี้ยสิ่งที่จุกอกเขาคือเขารู้แหละว่าเขาไม่เคยให้เกียรติคุณ หรือ ไม่ให้ในสิ่งที่คุณ คู่ควรที่จะได้รับ เพราะคุณเลอค่านะ นี่คือมงกุฎใช่ไหมคะ คุณเลอค่า เขาอาจจะไม่เห็นค่าคุณในวันที่สายไป มันก็ทำให้เขารู้สึกยิ่งจุกมากกว่าเดิม ถ้ายิ่งตอนเนี้ยนะคะ คุณดูโดดเด่นและมี ใครต่อใครที่อาจจะเห็นคุณค่าของคุณ เขากลัวเหมือนกันนะว่าจะมีคนมา เห็นคุณค่าคุณแล้วก็ดึงคุณไปก่อน หรือคุณจะไปให้คนคุณค่ากับคนอื่นก่อนที่ไม่ใช่เขา ก็จะยิ่งจุกกว่าเดิมนะคะ แล้วก็เขาฝันถึงคุณค่ะ การที่ได้หลับในแต่ละคืนแล้ว มีคุณในความฝันเนี่ย มันทำให้เขาแบบมีรอยยิ้มหรือฝันดีนะ เพราะว่า บางคนนะอาจจะไม่ได้ ใกล้กันตอนนี้ในชีวิตจริงเนาะ ได้เห็นก็แค่ในฝันเนี่ย มันอาจจะเป็นความสุขอย่างหนึ่งของเขาที่เขาเห็นคุณ เวลาที่เขาหลับไหล นะคะ ตื่นมาก็จุกต่อ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการเข้ามา รับชมและรับฟัง ใช่ไม่ใช่ ชอบไม่ชอบยังไงทิ้งไว้ตรงนี้เนาะ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องกดดันใดๆทั้งสิ้นถือว่ามารับพลังงานดีๆกันไปก็แล้วกันนะคะ แล้วถ้าเกิดได้อะไรจากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิป ดูแลรักษาสุขภาพด้วยเป็นคนทุกคนเลย Take care แล้วก็ Stay safe นะ บ๊ายบายค่ะ